สวัสดีครับคงง่ายๆน้ำโจ๊กมาแล้วครับผมวันนี้ อ่าวันนี้เป็นเมนูผัดไข่ ก็มะระผัดไข่ ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านแล้วครับ เราจะได้ดูเมนูที่บ้านแล้วหลังจากที่ไปพนักอยู่ที่คอนโดเพราะว่าติดธุระประมาณ สองสาม สัปดาห์ อ่าส่วนผสมวันนี้จะเป็นมะระนะครับ เลือกลูกสวยๆ เพราะว่าชิ้นมันจะได้สวย แต่เราใช้ไม่หมดนะครับ เพราะว่าผัดแค่จานเดียวเนาะ ก็อาจจะใช้ประมาณสักครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง ไข่สองฟองครับ กระเทียมใหญ่ห้ากลีบ ถ้าเล็กก็ประมาณสักสิบถึงสิบห้า สิบห้าประมาณนี้ครับ แต่ผมใช้ใหญ่วันนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูส่วนของเครื่องปรุงนะครับ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว อันนี้น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เกลือ เกลือเนี้ยเอาไว้สำหรับแช่มะระ หลังจากที่เราหั่นแล้วนะครับ แช่ในน้ำอีกทีหนึ่ง ส่วนผสมมีเท่านี้ วันนี้จะไม่ใช้น้ำมันหอย เพราะว่าเราอยากได้ผัดมะระที่สีสวย ฉะนั้น น้ำมันหอยมันจะทำให้ผัดมะระค้ำครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา วันนี้แสงอาจจะไม่ work นิดนึง เพราะว่าพอดีแดดส่องเข้ามาครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดน้ำก่อนเลย นี่นะครับ น้ำเปล่า แล้วก็เกลือใส่ลงไปเลยฮะ คนให้มันละลายนิดนึง เอาไว้แช่มะระ เดี๋ยวมะระหลังจากแช่เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเอาไปลวก ก่อนผัดนะครับ อีกทีหนึ่ง มะระนะครับ ก็ผ่าครึ่งก่อนเลย ตัดหัวออกนิดนึง นี่นะครับ แล้วก็ ผ่ากลางอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วคว้านเอาไส้ข้างในออกให้หมดอย่างนี้นะฮะ อุ้ยโทษ ว่ามันจะขมด้วยไส้ข้างใน แล้วเราไม่ได้ทานอยู่แล้วฮะ ก็คว้านมันออก นี่นะครับ ขูดข้างในออกด้วย จะได้ประมาณนี้ ก็ใช้น้ำเกลือไว้ แล้วเราก็คว่ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็หั่น หั่นเป็นชิ้น ไม่ต้องหนามากนะครับ เพราะว่าเราผัดไม่นานเนาะ เดี๋ยวมันไม่สุก มะระมีสรรพคุณทางยาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น เดือนหนึ่งทานสักครั้งสองครั้งก็ดีเหมือนกัน ไม่ขมมากนะครับ เพราะว่าเราหั่นบางเวลาผัดมันก็ไม่ได้ขมอะไรมากมายนะ โอเค เราเลือกดูอันนี้เสียนะครับ เราก็ออกไป โอเค เราจะได้มาแบบนี้นะครับ ก็แช่เกลือไว้ แช่น้ำเกลือนะครับ สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลวก แล้วก็ค่อยมาผัดอีกทีหนึ่ง วันนี้ผัดแค่จานเดียวนะครับ หนึ่งมื้อ ฉะนั้นก็ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่มะระ เพื่อเอาไปทำอย่างอื่นได้ ถ้าวันไหนใครผัดกระทะใหญ่ๆก็ใส่เยอะนิดนึงก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็มาดูกระเทียมนะครับ เทียมก็วันนี้มีดใหญ่ทุบได้เลย แล้วก็สับนิดนึง เนี่ยครับทำกับข้าวที่บ้านมาดีอย่างนี้ จะสับจะผัดอะไรก็ได้เต็มที่ อยู่ที่คอนโดอึดอัดมาก เวลาทำกับข้าวเรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆกะ ก็ประมาณนี้ครับ สักหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ เวลาที่เราอ่าซอยออกมาแล้วนะครับ เผื่อเพื่อนๆใช้กระเทียมที่เม็ดไม่เท่ากันก็ประมาณนี้ โอเค เสร็จละ ก็เดี๋ยวเราจะไปลวกมะระ แล้วก็ลงมือผัดกันได้เลยครับ เพราะว่ามันง่ายๆ แค่นี้เอง รอแช่มะระสักครู่หนึ่งฮะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำที่เราจะลวกมะระ ก่อนลวกโจ๊กจะใส่เกลือลงไปนิดนึงครับ ครึ่งช้อนชาประมาณนี้ เพื่อให้ผักมันยังสีสวยนะครับ คือมะระเรานี่แหละ เดือดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปลวกเลยโอเค ลวกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ดูง่ายๆครับ สีมันจะเปลี่ยนโอเค น่าจะโอเคละ คือไม่ลวกนานนะฮะ เดี๋ยวมันจะซิด เสร็จแล้วหลังจากลวกแล้วโจ๊กจะเอาน้ำออกนะครับ ก็คือใส่ใส่กระตักเขาเรียกนะกระชอนที่บ้านโจ๊กเรียกกระชอนนี่นะครับ จะได้มาแบบนี้ แล้วเราก็เอามาน็อกในน้ำเย็นทีหนึ่ง เพื่อให้มะระเราสีสวย ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะผัดแล้ว โอเคกระทะร้อนแล้วนะครับก็จะเป็นน้ำมันพืช หรือน้ำมันสำหรับผัดน้ำมันถั่วเหลืองเนาะสำหรับผัด ฝาสีเหลืองนะฮะต้องใช้ฝาสีเหลืองสำหรับผัด แล้วก็กระเทียมนะครับใส่ลงไปผัดเลย ผัดกระเทียมให้หอมๆ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับเมนูนี้เพราะว่าเราผัดแค่แป๊บเดียว ส่วนผสมต่างๆมันสุกง่ายเพราะว่ามะระเนี่ยเราลวกไว้แล้วโอเคพอเหลืองแล้วใส่ไข่ครับ ตรงนี้ก็ยีให้ไข่แตกเลยนะครับ เนี่ยครับพอไข่เริ่มเซ็ตตัวก็จะเป็น มะระครับ ที่เราลวกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับไข่มันจะเริ่มสุกแล้วมันจะเริ่มเกาะที่มะระ ที่โจ๊กใส่ไข่ก่อนเพราะว่าอยากให้ไข่มันเป็นก้อนๆด้วยมันจะได้สวยฮะ พอไข่เริ่มสุกเราจะปรุงรสนะครับเริ่มจากซีอิ๊วขาว สักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ น้ำปลานะครับครึ่งช้อนเช่นกัน แล้วก็ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ใช้ไฟแรงๆนิดนึงนะครับแต่ไฟที่บ้านโจ๊กเตานี้มันได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวว่าจะไปซื้อเตาแก๊สใหม่อยู่รอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกัน ก็ผัดจนมันแห้งนะครับ ไข่จะเป็นก้อนออกมาอย่างนี้ครับแล้วก็มะระแห้ง คือเมนูนี้จริงๆเราต้องผัดแห้งๆมันถึงจะอร่อยไฟแรงๆให้มันมีติด กลิ่นไหม้ของกระทะนิดหน่อย แต่พอดีไฟเราได้เท่านี้ฮะก็เลยประมาณนี้แหละ โอเคเสร็จแล้วโรยพริกไทยนิดนึงครับ วันนี้จะใช้เป็นพริกไทยดำป่น สีมันจะเข้มนิดนึงแต่มันจะหอมค่อนข้างหอม โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย มะระผัดไข่ง่ายๆ หอมๆอร่อย แบบของโจ๊กเอง เดี๋ยวขอชิมนิดนึง หอมกระเทียมดี เสร็จแล้วครับ เท่านี้เองง่ายๆเลย เพื่อนๆลองทำทานดูไม่ยากครับ เดี๋ยวโจ๊กคงไม่ตักใส่จานให้ดูเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทานข้าวแล้ว ส่วนผสมน้อยมาก อาจจะเสียเวลาตรงลวกมะระกับแช่มะระนิดนึง แต่เพื่อให้มันได้มะระที่ไม่ขมมากนัก แล้วก็นุ่มกำลังดี ฉะนั้นควรจะลวกก่อน พอถ้ามาผัดเนี่ย ผัดเลยเนี่ย หั่นแล้วผัดเลยมันจะขม แล้วก็มันไม่สุก มันจะกรุบๆนะ ไม่อร่อย โอเค ส่วนผสมโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับเพื่อนๆ ลองทำทานดูเมนูง่ายๆครับ ทานกับข้าวต้มก็อร่อย ถ้าทานกับข้าวต้มก็ใส่เค็มใส่ซอสอะไรเงี้ย เพิ่มไปอีกนิดนึงให้มันมีรสชาติ มันจะไม่จืดมาก แต่ถ้าทานกับข้าวสวยก็ประมาณนี้เลย กำลังดี ยังไงขอบคุณมากครับที่ชมวิดีโอของโจ๊กเมนูง่ายๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องโจ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเมนูถัดไปครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ